โอ้จะรู้ได้ไงไฟเขียวไฟแดงเนี่ย
ก้มอ่ะ
พานบัง
ว่าเราไม่เห็นแล้วกล้องอะ
อ่ะ อ๋อ
เขียวยังอ่ะ
ยังแดงอยู่เลย
เขียวนะเขียวบอกเลยนะ
อ่ะจุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่โชว์ก่อน
ไม่ยอม
อืม
เล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำกับแม่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ไปลึกๆอ่ะ
อืม อืม
คนไปลึกๆคนเดียวได้แล้วนะ
เหรอ
ก็ไปได้แม่ ใช่
เนี่ยแม่ดู
อืม เหรอ
จะไปกับบนแล้วอย่าเจอปลาตายแล้ว
ฮะ ชวนไปกับน้อง
แล้วอย่าเจอปลาตายมันลอยมาแบบเนี้ย
ไปกับน้องเนี่ยนะ เหรอ
อ่ะมันมันแค่คือตัวนี้เอง
แค่ครึ่งตัวนี้เอง
คิดนี่
แล้วขึ้นสูงไหมอะคลื่นมันสูงไหม
ถู
สูงเหรอ
มันทำกินล้มได้อะ
แล้วพ้นถึงไหนถึงนี่เลยเหรอ
ทำกินล้มได้ไม่ใช่
บน พ้นถึงไหน
คอ
ถึงคอ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงเนี้ย
แค่อกอุ้ยเยอะเยอะไป ถ้าน้องเดินไปถึงอกถือว่าเยอะไป
น่าจะ
นั่นแหละ
น่าจะแค่
ถึงพุงใช่ไหม
คิดนี่
ถึงพุงเยอะไป
เขาไม่ถึงนี่
ถ้าถ้ากิดไม่เป็นไร แต่น้องอะถ้าถึงพุงอะเยอะไป
แม่
จ๋า
แล้วคือสูงแม่แม่แม่
มาก
จ๋า
แม่แม่
จ๋าจ๋า
แม่เท่านี้หรือว่าเท่านี้ก็ไม่รู้
เนาะ
เท่านี้จำไม่ได้อ่ะตรงนี้แม่แม่ถ้าขึ้นมาแรงมากเขากินล้มเลยอ่ะ
อ่ะ อ๋อ
แม่ตอนนี้มันไปแล้วลึกๆอ่ะ
อ่ะ
ผลักมันอะแต่มันแต่มันยังไม่ไม่ได้ล้มเลยนะมันยังทรงตัวไหว
อ๋อ นี่ผ่านวัดท่าเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทะเลกัน ดีจังเลยอ่ะพ่อขับสามล้อให้เรานั่งครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะเออดีขึ้นดีขึ้นต้องต้องมาหามาหาป้าแป้งเจอป้าแป้งแล้ววันเนี้ย